พวกเรากับ
เรียน
หลาม
วันนี้เราจะมาเล่นแมพ Doors กันอีกครั้งหนึ่งนะ
เย้
เย้
และเป้าหมายเราก็เหมือนเดิมเลยนะทุกคนครับคือการไปให้ไกลกว่า part ที่แล้วซึ่ง part ที่แล้วเราไปถึงเท่าไหร่50นะแต่ยังไม่ผ่าน50นะ
ใช
ใช่เล่ ย แล้วก็ฉันมีอะไรจะบอกพวกนายด้วยนะเว้ย
ว่ามา
ไอ้อะไรอ่ะ
เนี่ยเขามีให้ซื้อเกิดใหม่แบบเหมาเหมา5 รอบด้วยนะ
ไอ้
เฮ้ย
ได้ชอบละ
ใช่ ซื้อได้ช็อปนะ เกิดใหม่5 รอบในราคา120 Robux เว้ย
ไอ้
ว้าว
เอ้ยแต่5 revive นี่มันหมายถึงว่าเราจะตายได้5รอบในแมตช์หนึ่งไหมหรือว่าไม่ใช่
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะจ๊ะก็เอาไงดีซื้อกันหรือเปล่า
ซื้อไว้ก็ดีนะเผื่อเกิดได้5รอบต่อ1ครั้งก็ดีอ่ะสุดยอดเลยอันนั้นนะ
เออ
เนี่ยดูดี5 revive ก็คือซื้อในราคาแค่เหมือนซื้อ4 revive นะทุกคน
ตายมันเลยทีนี้
โอ้ยอย่าพยายามตายเอเลี่ยนโอ้โหยถึงเราจะซื้อแบบเกิดใหม่มา5อันนะแต่ว่าก็เก็บไว้ในด่านยากๆดีกว่าเว้ยเอาล่ะทุกคนครับมาเลยไป speedrun เหมือนเดิมนะช่วงแรกไปไม่ต้องรออะไร
มันแมน
เปียโดนชวิงชาวังชิงชงเชงชุงชิงแล้วเข้าแล้วเข้า
แนน ปัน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 
ขายเลยขายเลย
นี่แน่ขายแล้ว
โอเคไป
ไปแล้วจ้า
เจ็บ
จะแอบหลบซ่อน
เจ็บ
โอ้ยจะรีบไป
มีอะไร
ไม่มีอะไรออกมาเลย
ไหน สังเกตไฟด้วยมันกระพริบมันอะไรไหม
ได้เปิดประตูในเทคโอเวอร์โอ้ยห้องกว้างจัง
นี่ ใช่สำรวจได้ตอนนี้เอ้ยได้ไฟฉายมาแต่ฉันซื้อมาแล้ว
โอ้โห
เฮ้ย
งั้นฉันขอเว้ย
เอ้ยถือไปเลยฉลามเร็ว
เฮ้ยเอเลี่ยนเปิดประตูแล้วเหรอ
เฮ้ยฉันเปิดแล้ว
อย่าเพิ่งรีบเปิดดีเผื่อเปิดไปแล้วห้องต่อไปมันเป็นตัวลัชมาต้องรอเพื่อนก่อน
โอเค
และก็เดินมาทางนี้มาพวกนายเตรียมตัวพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วจะเกิบ
จะรีบส่องไปไหนเนี่ยให้เดี๋ยวถ่านมันหมด
ส่องกบยังไงเล่า
โอ้ยนี่เปิดไปเลยไป
ว่าย ได้
เฮ้ย
ไปมาเหรอแอบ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 
เฮ้ย
แอบก่อน
ไม่อยาก
เจ็บ
มีไหมเดี๋ยวไฟมันกระพริบมาเมื่อกี้
ไม่เห็นมีอะไรเลยจะเกิบ
โอเคโอเคออกออกออก
โอ้ย เจอไฟกระพริบแล้วใจคอไม่ดี
เออ
ไฟกระพริบปกติตรงนี้มันเยอะไงก็เลยต้องเตรียมตัวไว้ก่อนเผื่อมันมาโอเคเปิดเลยเอเลี่ยน
เจ็บ
ไป
เฮ้ย ไฟฉาย
ไปอะไรอ่ะ
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้น
ไอ้ฉันอยู่ที่ไหน โอ้ยนี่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  โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยเราต้องมองมาเราต้องมองมาแล้วก็ถอยหลังไปเรื่อยๆตัวนี้
ฉันตายแล้วเว้
มองไม่เห็นมาแล้ว
โอ้ย
ตายแล
ย้
ว
โอเคแล้วก็มองโอ้ย
เฮ้ยนายจะผ่านไหมเนี่ย
ไม่รู้จะผ่านไหม
ไปเลยข้างหลังนายคือประตูเว้ย
โอเค ถอยไปถอยไปเรื่อยๆถอยไปเรื่อยๆเดินมา
ไปเล
ไป
ไปเลยจะกบไป
ย
โอ้ย
เลยไปเลย
โอ้ยเดิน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 
โอเค
โอ้เรียบร้อยฉันผ่านมา
ถ้าผ่านแล้วก็มาเริ่มด่านหนึ่งใหม่ด้วยกันดีกว่า
เออนั่นดิ
โอ้โหนี่ฉันต้องตายเพื่อจะไปเริ่มด่านหนึ่งใหม่กับพวกนายใช่ไหมนี่
ฉันรู้สึกไม่อยากเสียเกิดใหม่เว้ย
<laughs>
เดี๋ยวเดินไปเจอผีตายเอาก็ได้เพราะว่าด่านเพิ่งด่านแรงๆนะ
เฮ้ยมาแล้ว
นี่ไงโอเค
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
ยอมตาย
<laughs>
ถ้าไม่ยอมตายเพราะพวกนายนี่ฉันน่าจะถึงด่าน500
มาได้เวลาเริ่มต้นใหม่กันอีกครั้งแล้วพวกนาย
โอ้หวยเล่นขู่ขามาก
วาย
อันนี้ห้องแปดนะครับผมกลัวเจอดีไอว่ะเพราะว่าบางทีมันยืนหน้าประตูเราก็ตั้งหลักไม่ทันนะ
ใช่
อย่างกับจัมป์สแกร์เลยนะนายเฮ้ย
เฮ้ยแอบแอบ
เฮ้ยแอบปึ๊บ
ไป
เอ้ย
แอบแอบแอบ
เฮ้ยแอบเลยแอบเลย
มามันมามันมา
เคฉันแอบแล้ว
โอเคโหนึกว่าจะไม่มา
ฉันมองไม่เห็นอะไรเลย
โอ้
โอ้ย
โอ้โหมันอยู่ข้างหลังฉัน
อะไรยงหลัง
ตัวฟันขาวนะ
โอ้เจอแล้วล่ะบางคนนะทุกคนบอกว่าเวลาพี่ตกใจช่วยเบาเสียงได้ไหมจะพูดไงดีอ่ะคนมันตกใจอ่ะ
<laughs>
ก็เพราะว่าตกใจมันเลยไม่เบายังไงเล่า
ใช
ใช่
่
ถ้าผมสามารถบังคับเสียงตอนตกใจได้ก็ดีดิผมก็อยากเบาๆเหมือนกันเพราะว่าแสบคอ เราต้องอยู่ด้วยกันไว้อยู่ด้วยกันไปได้ไกล เปิดนี่ ว่าทำไมมันมืดยาวอ่ะ
เออมองไม่เห็นอะไรเลย
โอ้โห
ว้ายว้าย
เอ้ย ไอ้
โอ้ย
ไปเลยเร็ว
โอ้โห
ไว้ฉันขายเร็ว
ว้ายมองมันโอเค
โอ้โหดีนะมองทัน
หน้าตาไม่น่ามองเลยไหม
เฮ้ยกระพริบกระพริบ
เฮ้ย เฮ้ยแอบเดินเดินเข้าตู้ดิ เข้าตู้
เจอ
แล้วมาเอาตู้เดียวกันทำไมเล่า
เอาแล้วมาเข้าอันเดียวกันอีก
ก็ฉันเดินนำฉันก็เลยวิ่งไป
โอ้ยเรียบร้อยแล้วจะเดินเข้าไปด้านในแล้วก็เข้าตู้เดียวกันเพื่อ
เนี่ย ไม่มีแม้แต่ตู้ให้แอบ
ไปแอบอะไรไหนเข้า
กระพริบกระพริบ
แอบเลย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 
เลย ไม่ต้องรอ
เอ้ย
เฮ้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 
โอเค
เฮ้ย
อะไรอ่ะเสียงอะไรมา
เออได้ยินเสียงอะไรก็ไม่รู้ อ๋ออยู่นี่โอเค
โอ้ตาเต็มเลย
เอา
โอเคไอ้ยกระพริบอ่ะกระพริบแอบมาไหมอ่ะ
จะมาไหมเนี่ยเอ้ยมาแล้วมาแล้ว เฮ้ยไม่มานี่นะ
โอ้ย
เฮ้ยหายใจไม่ออก
เอาล่ะเจอกันอีกครั้งหนึ่งเจ้าตัววิ่ง วิ่งเลย
ไปแล้
โอเคนั่งยองไปหนึ่งเทส
ว
ทางนี้หนึ่งเทส
One the Flash
อีกยองยองอีกวิ่งวิ่ง
ว้าว
และเปิดทางนี้มาอยู่ทางขวาของฉันอยู่ทางขวา
ของ
เฮ้ย
แล้วก็
ฉันอยู่ทางขวาเหมือนกัน
ขวาเหมือนกัน
แจ๋วแหววเลยอย่างนั้นแล้วก็อยู่ตรงไหนอีกอยู่ตรงซ้าย อันนี้อยู่ตรงซ้ายมีมือตรงนี้มาเราจะวิ่งหลบมือหลบมือ
โดนมือกินไปแล
หลบมือ้เกิดใหม่เลยเอเลี่ยน
ว
อาเจอ
เกิดใหม่
อา
โอเคฉันเหมือนฉันจะผ่านแล้ว
เฮ้ยนายผ่านกันเหรอส่วนฉันต้องเกิดใหม่เพื่อที่จะผ่าน
โอเคเกิดใหม่มาเลยเกิดใหม่มาเลยไม่เป็นไรด่านนี้คือเกิดใหม่ก็ยังคุ้มวะ
ฉันจะเกิดใหม่ไม่ได้อีกแล้ว
อ้าว
อ้าว
โอเค
โอ้เจอประตูแล้วเฮ้ยอะไร
เฮ้ย นี่ไง มันมีเสียงแบบ เหมือนงูว่ะเสียงเหมือนงูขู่วะถ้าเกิดว่ามีอาการแหลกๆบ้างก็ต้องขออภัยด้วยนะทุกคนครับพอดีว่าคอมผมกากนะพวกนายไม่แหลกกันหรอไหม
ก็ไม่เห็นแหลกนะ
ฉันไม่แหลกฉันลื่นปรื๊ดเลยนะ
เออ
ไอ้ทางนี้ไม่ใช่เหรอฉลาม
แล้วนายไปไหนเนี่ย <laughs> ไปไหนเนี่ย
ไปไหนอะ
อ้าวนี่ห้องเก่าอะเนี่ย
อะไรของนายวะ
มีคนบอกว่าให้เรานั่งยองนะถ้าเกิดว่าเจอตัวนี้
โอเค
เอเลี่ยนก็เป็นหูไปตายด้วยนะ
ได้เลยเดี๋ยวฉันบอกให้
นั่งยองตั้งแต่เปิดประตูเลยจ้ะกบ
โอเคไปยองมาเลยเปิดประตูไปเรียบร้อยเจอแล้วตัวนี้หูน่ากลัวว่ะต้องมาเล่นเองนี่
เย้
เอาแหละพาได้แล้วดูฉลามเล่นไงไม่ค่อยน่ากลัว ยองไหม
จะกบระวังนะจะกบ
โอ้ยว่ะนั่งยองดีขึ้นเยอะดูดิ
เฮ้ยได้กระดาษเรียบร้อย
โอ้ย
มันเดินขึ้นบันไดไปแล้ว
โอ้ยนี่มา โอเคเจอแล้วเล่มหนึ่ง
เฮ้ยนี่ไงนี่ไง มันเดินลงมาจากชั้นบนแล้ว
โอเคเอเลี่ยนช่วยรายงานสถานการณ์ด้วย
เฮ้ยเมื่อกี้ข้างตู้มีเล่มหนึ่งจะกบ
ทางตัวนี้อ่ะ
ใช่นั่นไงเห็นไหมข้างหน้าน่ะ
อ๋อ นี่ไงขอบคุณมากที่บอก อันนี้เกี่ยวไหมโอเคนี่ก็เกี่ยวเก็บแล้วห้ามตายนะว่าอย่างน้อยถึงด่าน51ก็ยังดี
เฮ้ย
<laughs> แบบ
มันอยู่หน้าตู้แล้ว
โอ้ยืนหน้าตู้ฉลามโอเค เฮ้ยมาเหรอ
เฮ้ยจะกบระวัง
เอเลี่ยนช่วยดูหน่อย
ข้างหลังนาย
แอบดิรออะไร เดินมาแถบนี้มีไหมหนังสือที่มันโอ้นี่ไงเจออีกแล้ว นี่เอ้ยนี่โอเค
เฮ้ยปลอดภัยสักที เฮ้ยอะไรเนี่ย
ปลอดภัยไหมล่ะฉลาม
ตอนนี้ขาดข้าวหลามตัดแล้วก็วงกลมเอ้ยวงกลมมีแล้วข้าวหลามตัดกับห้าเหลี่ยมน่ะเอ้ยห้าเหลี่ยมมีแล้วสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยม
จะกบระวัง เฮ้ยมาแล้ว
โอ้มันมาแล้วแอบไหนเนี่ย
นี่ไงตู้ข้างหลังนายอะมีอยู่ตู้หนึ่ง
เฮ้ยเดี๋ยวแอบไม่ได้
เฮ้ยมันมาฉันนะเนี่ยเอ้ยฉันเจอผีในตู
เอาแล้วโหไม่ได้ดูแล้วไง
เอา
้
ไปแล้ว
ฉันช่วยดูฉันช่วยดูฉัน โอ้ยเดี๋ยวอะไรอ่ะอ๋อโอเคคนละฝั่ง E แบบนี้โอเคถ้าฝั่งขวา E อ่ะ ฝั่งซ้าย Q โอเคเต็บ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 ไม่เห็นใช่ไหมโอเค
ไม่เห็นไม่เห็น
เฮ้ยมีเสียงอะไรสักอย่างหนึ่งอาจจะอยู่แถวนี้ก็ได้นะ เฮ้ยมันขึ้นมาแล้วเจ้ากบมันขึ้นมาแล้ว
ขึ้นมาไหมขึ้นมาขึ้นมา
แอบดิ โอ้ย
เฮ้ย
เอา
ถ้านายเกิดใหม่น่าจะไปด่านต่อไปเลยหรือเปล่าเนี่ย
เฮ้ยมาลองเกิดใหม่ดูดิทุกคน โอ้โหด่านเดิม
เฮ้ย เฮ้ยรีบหลบเร็วเข้า
โอ้ย มาถึงก็เจอเลย
เกิดปุ๊บตายปั๊บเลยหรือไง
เฮ้ยจะกอบ
มันคงจะงงว่าอะไรว่าอยู่ๆก็โผล่มา โอเค
เฮ้ยมันกำลังเดินมานะเจ้ากบ
ไปทางขวาแล้ว
โอ้ยผ่านไปแล้วผ่านไปแล้ว
ว้าย โอเค
เฮ้ยมาอีกแล้ว
โอ้โหกลับมาแล้วจะกรอบ
โอ้ยโอ้โหมาเหรอ
โอ้มา
เป๊บเป๊บ เป๊บเป๊บโอเค
โอ้ยรีบเดินไปเร็วๆอ้า
ว้าว เอาเป็นว่าเราต้องเริ่มเล่นใหม่ว่ะคือ part นี้ต้องผ่านตรงนี้ให้ได้ เอาล่ะทุกคนในที่สุดเราก็มาถึงห้อง50นะโดยที่เรารักษาชีวิตโดยไม่ตายสักครั้งเลยเว้ย
เฮ
เฮ้
้
ย
ย
ไปเลยห้องนี้ทุกคน50นะเตรียมตัวนั่งยองแล้วก็แยกย้ายกันได้เลยนะ
ฉันได้แล้วสมุดหนึ่ง
แจ๋วระวังนะระวังนะ
เจอได้แล้วเล่มหนึ่ง
โอเค
มาแล้ว
ว้าย
เกิดอะไร
ว้าย
ได้อีกแล้ว
ขึ้น
ว้าย
แล้ว มันอยู่กับฉัน
เอเลียนนายแอบนะนายกด QE เป็นไหม เงียบแบบนี้กำลังโดนอยู่ใช่ไหม
ใช่
ตั้งสมาธิขั้นสูงสุด
เออรอไว้รอไว้เพราะว่าเดี๋ยวจะได้หาเอาเวลามาหา เจอตรงนี้ นี่อ่ะเก็บมาเลย
ไม่เจอแล้ว
โอเคหาไป
ยอดไปเลย
ครบแล้วมั้งนี่
ตอนนี้มันออกจากฉันหรือยังฉันอยู่ตรงเดสก์ท็อปเหมือนเดิม
มันออกมาแล้ว
เหมือนมันกำลังมาหาฉันเลย
ไป มันมาหาฉัน
เจ๊ เฮ้ยมันกำลังขึ้นไปข้างบน
1
มันอยู่กับฉัน
1 2 1 2 6 1 2 6 2เอ้ยขาดดาวขาดดาวอันนึงยังไม่มีใครได้ดาว
เฮ้ยฉันเจอแล้วฉันเจอแล้ว
โอเคโอเค
เฮ้ยมันหนีจากฉันไปแล้วเว้ย
ไอ้ยมันในนี่ฉัน
ขออีกรอบเจ้ากบขออีกรอบ
เดี๋ยวไปหนึ่งเดี๋ยวฉันในนี่ก่อนฉันโดนอยู่แป๊บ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 โอเครหัสคือ1 2 6 2 1 2 6 2 3
ใส่แล้ว
โอเค ไป
ถูกกินหัวแล้วเหรอ
โอเคเกินใหม่เกินใหม่ดูโอเค
ตายเลย
ชนมาเลย อ่ะหายแล้วหายแล้วโอเค
โอเค
มาแล้วมาแล้ว
สบายใจจริงๆเลยผ่านเรียบร้อย
เอ๊
ใช่ หลังจากนี้ไม่ผ่านไม่เป็นไรแล้วเคลียร์ความสำเร็จแล้วเรียบร้อยครับทุกคน
เปิดสวิตช์แล้ว
โอเค
อ้าว
อะไร
อะไร
ตกใจฟันขาว
โอเค โอ้ยกระพริบกระพริบ
ไฟกระพริบ
เฮ้ย
หาตู้แอบแอบ
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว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 เร็
อาเจอ
ว
แอบตัวนี้
แอบด้วย
เฮ้ยมาแล้วเว้ย
โอเค
สีดำ
จะว่าไปทุกคนตอนเล่นน้องรอบนี่พวกผมเจอตัวที่มันเป็นสีเขียวด้วยนะมันวิ่งไปกลับไปกลับไป
วิ่งไปกลับตั้งกี่รอบเนี่ยเอ้ย
ไป
ไม่มาอีกแล้วอ่ะ
เอาไม่ใช่เหรอหยิบวงกลมมาปึ๊บใส่ตรงนี้
ว่ามีตู้เยอะ
ไปแอบ ไปมาโอ้ย โอ้ฉลามแบบต่อหน้าอะไรอ่ะมาแย่งได้ไงอ่ะ
เอ้าก็ฉันอยู่หน้าตู้นี้นี่นะ
อยู่หน้าอะไรฉันอยู่หน้าก่อนไปดูในวิดีโอไทม์ไลน์ได้ อันนี้คืออะไรอ่ะโอ้ยสวยมาก
โอ้
เฮ้ยสวยที่สุดเท่าที่เคยผ่านมา
แล้วก็จะมีอะไรออกมาหรือเปล่านี่แบบนี้
เออนั่นนี่ boss fight หรือเปล่า
ไม่มีเว้ย
อ่ะง่ายๆอย่างนี้เลย
อ๋อ โอ้ย ไอ้ตัวนี้เหมือนเดิม หันหลังเดินหันหลังเดินมองแล้วหันหลังเดิน
ลองจะตกใจเลย
โอเคเรียบร้อยรอด
ฉันยังไม่ถึงประตูเลย
เฮ้ยเมื่อไหร่จะถึงประตูเนี่ย
จะถึงแล้วเนี่ย
เฮ้ยเหมือนเล่นอะไรคนเดียวอะมองมุมนี้
โอเค
<laughs> โอ้โหมาเหรอไปโดนไหมเนี่ย
เอ้ยมาจริงเอ้ยอย่าออกนะเอเลี่ยน
เฮ้ยดีนะทัน
โอ้ยแอบทันด้วยเหรอ
หมดแล้วอะไฟแช็กหมดแล้ว
ไฟแช็กฉันเหลือนิดเดียว โอ้โหเจ้าตัวนี้ฟัน
อะไร
เฮ้ยรีบเดินเร็วรีบเดินไปเร็ว
ขาว มีแสงวูบวามาแล้ว76แล้ว76แล้ว
โอ้โหเหมือนอีกแล้ว
โอ้ยโอ้ย อะไรฉันไม่กลัวนายแล้วเว้ย
ของฉันมีไหมเนี่ย
โอ้ยโอ้ยมาแล้ว
เฮ้ยมีแสงเหรอเฮ้ยไม่มีนี่
โอ้
โอ้ยโดน
โอเค
เร็วดิ
ไปสิ
โอ้ จะถูกกัดตาย
เฮ้ย
โดนอะไรกันอ่ะ
ไปจะกบ
โดนฟันขาวกัดตาย
โอ้โหย
เฮ้ยตะกบเดินไปไหนเนี่ยตะกบ
จะไม่รอดจะเดินไปแล้วจะไม่รอแล้ว
เฮ้ยทำไมเกิดไม่ได้อ่ะ
โอเคไปเถอะไปต่อเลย
โอเครู้เรื่อง
ฉันก็ไม่ได้ตายนี่นะ
เดินมาเดินมาหวังว่าจะไม่มีตัววิ่งเหมือนเดิมใช่ไหมหรือว่ามีวะโอ้โหย
โอ้โห
อ๋อเหมือนเดิมเป๊ะ
เจอกันอีกครั้งหนึ่ง
ไปละ
เอาล่ะเตรียมตัววิ่ง โอ้โห
เฮ้ยเปิดประตูไม่ได้
ทางเยอะ โอ้ตามสีฟ้าไปตามสีฟ้าไปตรงไหนมีสีฟ้าเดินไปเลย
ไปเลยเอาชีวิตรอด
ทางขวานี่มีไหม
เฮ้ย
โอเคตามแสงสีฟ้า เติบเติบเติบ เข้ามาทางนี้แล้วก็ทางขวาดู
มันวิ่งไล่หลังพวกนายแล้วแบบโคตรเสียวเลย
89
เอาล่ะโอ้โห ว้าย
โอ้ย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 
โอเค90ว่ะ
90 แล้ว
เว้ย รอดว่ะ พุ่งมาเลยสิจ้า
เฮ้ยรอดอีกแล้ว
เอ้ยฉันเกิดได้แล้วเว้ย
อ๋อแสดงว่าเมื่อกี้มันอาจจะแบบว่าถึงด่านนี้มั้งมันเลยยังเกิดไม่ได้
เฮ้ย
โอ้ยกระเบก
ว้าย
มา
มาแล้ว
แอบแอบแอบไปแอบวิ่งแอบ
อาจารย์เอเลี่ยน
อ้าวโอ้ยฉันโดนผีในตู้คาตาย
เฮ้ย
ส่วนฉันวิ่งดันวิ่งไปทางเดียวกับเอเลี่ยนแล้ววิ่งพร้อมกันด้วยไม่รู้ใครมาก่อน
เออนั่นแหละชอบไปด้วยกันไง ต้องแบบแยกย้ายต้องแบบกิ่งไม้เออ
เอเลี่ยนฝากที่เหลือด้วยนะเว้ย
เดี๋ยวมาดูเอเลี่ยนเดี๋ยวมาดูเอเลี่ยนไอเคเอเลี่ยนไป
แล้วมันเบื่อ
ไว้ห้อง 100
เอ้ย 100
เฮ้ย
เอ้ยนั่นไงมันคือมือสวิตช์ไม่ใช่เหรอ
เออนั่นไง
ข้างๆ
สวิตช์
เอเลี่ยน
ประตูน่ะ
ไหนอ่ะไหนอ่ะ
สวิตช์ด้านหน้านะ นั่นแหละเอ้ยเดินไปเดินไป
เอ้ย
เฮ้ย
โอ้โห
ไอ้โอ้เจ้านี่มันเดินเอเลี่ยนต้องทำไงไงนั่งยองนั่งยองไว้ก่อนเลยเจอเจ้าเนี่ยนั่งยองไว้
เฮ้ยโหนเป็นสไปเดอร์แมน
ไปวิ่งวิ่งวิ่งไปวิ่งไปเปล่า
เฮ้ย เฮ้ยนั่งยองนั่งยอง
เอ้ยนั่งยองนั่งยอง ยองยองแล่ไว้ยองแล่ไว้ เอเลี่ยนโอ้โหย โอเคเป็นว่าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนละกันทุกคนครับพอแค่นี้แหละเล่นมานานแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ
และก็สำหรับใครนะครับที่อยากปลูกต้นไม้ และก็อยากได้อีโมจิกบเลี่ยนหลามสุดหล่อเท่ ก็สามารถหาได้โดยการสมัครสมาชิกเลย เพียง 35 บาทเท่านั้น
อยู่อีกแค่นิดเดียวเอง
เฮ้ยอีกนิดเราก็จะผ่านแล้ว